ร่อนเร่พเนจรหารักแท้จากขอบฟ้าตอนที่51เรื่องเก่าเก่า ตอนนั้นหลงเชี่ยนกับข้าและคนอื่นๆอีกสองสามคนยังอายุน้อยมีนิสัยทะนงในตนเองเฉกเช่นเดียวกัน พวกเราค่อนข้างสนิทสนมกันมักจะแลกเปลี่ยนความรู้และดื่มสุราด้วยกันเป็นประจำ หลงเชี่ยนคือคนที่มีวรยุทธ์ล้ำเลิศที่สุดและเฉลียวฉลาดที่สุดในหมู่พวกเรา วันหนึ่งหลังจากดื่มสุราอยู่ๆหลงเชี่ยนก็ปลงอนิจจังบอกว่าบุรุษเกิดมาในโลกนี้แล้วหากไม่สำเร็จในการงานใช้ชีวิตโดยไร้ชื่อเสียงจะไม่น่าเสียดายหรอกหรือ หลงเชี่ยนยังคงพูดช้ามากพูดได้ครู่หนึ่งก็หยุดพักอีกครู่หนึ่งไม่รู้ว่าไม่มีแรงหรือเพราะเรื่องราวเหล่านั้น ผ่านมานานมากแล้วจึงต้องตั้งใจรำลึกดวงหน้าเย่ไปอีมองอารมณ์ไม่ออกเวิ้นเค่อสิงกลับหยุดตั้งใจฟังอย่างที่ไม่ค่อยได้เห็นนักหลงเชี่ยนบอกว่าวิถีแห่งการฝึกยุทธที่กว้างไกลและลึกซึ้งเหล่าสำนักใหญ่ในยุทธภพล้วนมีวิชายุทธอันแสนเลิศล้ำทว่าต่างก็มีจุดอ่อนและจุดแข็งแตกต่างกันไปทุกๆหลายสิบหลายร้อยปี ในยุทธภพจะมีอัจฉริยะที่โดดเด่นถือกำเนิดขึ้นกลายเป็นปรมาจารย์ผู้สร้างวิถีของตนเองทั้ง หวาซาน คุนซาน ชางซานล้วนเป็นเช่นนี้แต่มักมีผู้สืบทอดที่ไร้ความสามารถเพียงแค่ลอกเลียนตามที่บรรพบุรุษถ่ายทอดไว้ นับวันยิ่งย่ำแย่ลงทุกทีเมื่อยุคหนึ่งไม่อาจเทียบกับอีกยุคหนึ่งได้ จำต้องดำเนินเช่นนี้ไปเรื่อยๆก็ย่อมเสื่อมถอยและล่มสลายเพียงแต่เหล่าสำนักใหญ่ต่างก็หวงแหนเคล็ดวิชาของตน แม้ไม่ใช่วิชายุทธที่ดีนักแต่ก็ยอมให้คนอื่นได้เห็นราวกับทับซ้อนเอาไว้ในก้นหีบหากเป็นเช่นนี้ต่อไปก็ไม่รู้ว่าวิชายุทธอันเลิศล้ำจะสูญหายไปมากน้อยเพียงใดหลงเชี่ยนคิดว่าสิ่งที่เรียกว่าสำนักนั้นเป็นอะไรที่โง่เง่าสิ้นดีเมื่อฟังมาถึงตรงนี้เย่ไปอิงอดแค่นเสียงเยาะอย่างเย็นชาไม่ได้คำกล่าวนี้เดิมทีข้าเป็นคนพูดเด็กนั้นแค่ท่องตามตำราเท่านั้นผู้ที่เรียกขานตนเองว่าสำนักหรือพรรคแล้วยังคิดตนเองใช้ได้ไม่ต้องดูก็รู้ว่าจะต้องเป็นคนไม่เอาไหน คนอื่นสอนอะไรก็เรียนอย่างนั้นเรียนเท่าใดก็ทำได้เท่านั้นจะแตกต่างอันใดกับลิงถูกฝึกโดยนักแสดงกายกายกรรมล่ะ ส่วนศาสตร์อันลึกซึ้งมันก็เป็นสิ่งที่คนเขียนขึ้นมาไม่ใช่หรือยื้อแย่งคัมภีร์ลับที่ผู้อื่นเขียนกันจนหัวร้างข้างแตกเก็บคำพูดของผู้อื่นมาเป็นคำคมยึดเป็นบรรทัดฐานของตัวเองคิดว่าผู้อื่นฉลาดล้ำมีสองหัว หรือเป็นเจ้าที่โง่เขลาไร้สมองกันแน่ โจวจื่อชูได้ยินดังนั้นก็อดหัวเราะเบาๆไม่ได้คิดไม่ถึงว่าเย่ไปอีจะตะลึงตาใส่เขาพลางกล่าวว่าหัวเราะอะไร เจ้ามันก็แค่เด็กไม่เอาไหนที่ฉินไหวจางสอนจนเสียคนหลงเช่ได้ยินก็เงียบไปครู่ใหญ่เป็นอย่างที่คิดผู้โสคือผู้วิเศษที่อยู่เหนือโลกโดยแท้ หลังจากนั้นเขาก็กล่าวต่อดังนั้นเขาจึงเกิดความคิดบางอย่างพวกเราตกลงกันว่า แต่ละคนจะขโมยวิชายุทธของสำนักตนเองมารวมกันสร้างคลังยุทธขึ้นหลังจากศึกษาจนแตกฉานแล้ว ก็จะสร้างสรรค์วิชาอันลึกซึ้งที่ทุกคนเชี่ยวชาญออกมากลไกของคลังยุทธข้าเป็นคนทำซึ่งคือเกล็ดเหลียวหลีอันสมบูรณ์ในตำนานเมื่อเปิดออกแล้วยังต้องใช้กุญแจอีกหนึ่งดอก พวกเราแบ่งกันเก็บรักษาเกล็ดเหลียวหลีโดยหลงหูหยินจะเป็นผู้ถือกุญแจไว้ เย่ไปอีขัดคำพูดของเขาอีกครั้งรวบรวมวิชาที่ทุกคนเชี่ยวชาญงั้นหรือความดีเลวบนโลกนี้ล้วนสัมพันธ์กัน ไม่มีสิ่งไหนที่ดีเพียงอย่างเดียวคำพูดเหลวไหลฝ่ามือวัชระกับหนามเอ๋อเหมย หากเอามารวมกันได้หรือจะยัดชายร่างระยำลงในใส่กระโปรงเด็กผู้หญิงได้หรือหลักการนี้แม้แต่เด็กก็ยังรู้หากเจ้าสามารถเข้าใจสัจธรรมของวิชายุทธได้จริง แค่ดอกไม้ปลิวใบไม้ร่วงน้ำขึ้นน้ำลงก็สามารถตื่นรู้ได้หากทำไว้ได้ แม้จะขโมยคัมภีร์โบราณมาจากใต้หล้าก็เป็นเพียงแค่การคัดลอกจากตำราเท่านั้น หลงเช่เงียบไป แค่ถอนหายใจยาวยืด แค่ถอนหายใจยืดยาว คนอื่นอาจไม่มีข้อโต้แย้งสำหรับแผนการของพวกเขาแต่โจวจื่อชูเข้าใจว่าไม่แน่ว่าจะขโมยคัมภีร์ลับของสำนักอื่นหรือเปิดเผยวิชาของสำนักตนล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งต้องห้ามของยุทธภพ เมื่อเขาได้ยินก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดจอมยุทธเจ้าจิ้งจึงถูกขับออกจากตระกูลชายหนุ่มอดถามไม่ได้ คนเหล่านั้นที่ท่านพูดถึงก็คือยอดฝีมือรุ่นหลังของห้าสกุลใหญ่ตอนนั้นเป็นรุ่น เจ้าจิ้งเกาสงเฉินเซินเหรอ มิน่าเล่าจอมยุทธเกาถึงได้ปิดปากเงียบเรื่องเกียรติลิ้วหนีแม้แต่ตอนท้ายก็ยังพูดจาคลุมเครือ หลงเช่พยักหน้าหัวเราะหน้าซีดถูกต้องแล้วหน้าคันที่ตอนนั้นพวกเราคิดไปเองว่าเป็นผู้ริเริ่มทลายขีดจำกัดของทุกสำนักทว่าสิ่งที่หลงเชี่ยนนำออกมาคือเคล็ดวิชาจักรวาลครึ่งเล่ม สายตาของคนอื่นมารวมอยู่ที่เย่ไปอีโดยไม่รู้ตัวโจวจื่อชูอดถามอีกไม่ได้ผู้อาวุโสเคล็ดวิชาคืออะไรกันแน่เคล็ดวิชาจักรวาลคืออะไรกันแน่ เย่ไปอีขมวดคิ้วหาได้ยากที่สุดจะไม่คุยโวโอ้อวดเขากล่าวว่าเล่ากันว่าเคล็ดวิชาจักรวาลเป็นของโบราณแท้จริงแล้วเคล็ดวิชาจักรวาลของจริงนั้นหายสาบสูญไปนานแล้วสหายคนหนึ่งของข้าได้ชิ้นส่วนคัมภีร์มาโดยบังเอิญใช้เวลา20 ปีเพิ่มเติมเข้าไปเองหนึ่งส่วน ส่วนต้นและส่วนท้ายแบ่งเป็นสองม้วนม้วนเป็นเนื้อหาส่วนท้าย ถูกหลงเชี่ยนขโมยไปม้วนที่เป็นเนื้อหาส่วนต้นจะเก็บไว้บนฉางหมิงชานนั้นในตอนนั้นถูกพวกเราทำลายไปแล้วคำพูดของเขาให้โจโจซูรับรู้ได้สองอย่างหนึ่งคือบนชางหมิงชานมีคนที่เป็นสหายรุ่นเดียวกับเย่ไปอีกสองอีกอย่างหนึ่งก็คือคนคนนี้กล้าเติมแต่งของโบราณจะต้องเป็นยอดฝีมือแน่นอนและคิดเชื่อมโยงไปถึงคำพูดนั้นของเย่ไปอีที่ว่าเมื่อข้าบอกเมื่อไรว่าข้าคือกูเซิงเรียวคิ้วชายหนุ่มเลิกขึ้นน้อยๆในใจอนาคตคาดเดาไม่ได้ หรือคนผู้นั้นก็คือกูเซิงแห่งชางหมิงชานตัวจริงถ้าฉะนั้นเย่ไปอีสวมรอยเป็นกูเชิงลงมาเขามาตามลำพังไปเพราะกูเซิงตัวจริงเคลื่อนไหวไม่ได้หรือว่าไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว ความคิดเหล่านี้ปรากฏขึ้นในใจของเขาเพียงชั่วครู่ขณะที่หลงเช่ยังคงเล่าต่อไปว่าพวกเราทุกคนเคยเห็นตำราโบราณครึ่งม้วนนั้นเนื้อหาด้านในลึกล้ำอัศจรรย์เกินไปไม่มีใครสามารถศึกษาจนบรรลุได้ในเวลานั้นทุกคนต่างลืมกินลืมนอนพลิกค้นตำราโบราณที่มากมายมหาศาลดุจทะเลกว้างใหญ่อย่างหิวกระหายด้วยหวังว่า จะเจอเบาะแสแม้เพียงเล็กน้อยมาอธิบายเคล็ดวิชาเล่มนั้นมันช่างดึงดูดใจเหลือเกินหลงเชี่ยนกล่าวว่าหากสามารถแตกฉานในตำราเล่มนั้นได้ก็เท่ากับแตกฉานในเคล็ดวิชาจักรวาลทั้งหมด ฟ้าและมนุษย์ก็สามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างแท้จริง นั่นก็คือระดับที่เล่าขานกันมาจากโบราณกาลทุกคนต่างมุ่งหวังที่จะก้าวถึงระดับนั้นสามารถไปถึงจุดสูงสุด ไม่มีใครสามารถต้านทานแรงยั่วยวนเช่นนั้นได้ทว่าเรื่องนี้ไม่เคยมีสิ่งที่เรียกว่าทางลัด เป็นต้นว่าสมบัติล้ำค่าจะอยู่ในที่ที่อันตรายที่สุดเสมอยิ่งเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนให้คนแข็งแกร่งขึ้นมาได้บททดสอบสติปัญญาก็ยิ่งทวีความโหดร้ายยิ่งเป็นวิชายุทธที่ลึกล้ำสูงส่งก็ยิ่งธาตุไฟเข้าแทรกได้ง่าย คราวนี้เย่ไปอีก็เงียบไปด้วยเช่นกันหลงเช่นคือคนที่ไปไกลที่สุดในหมู่พวกเราและเป็นคนที่หมกมุ่นมากที่สุดด้วยเขาแทบจะลุ่มหลงในเคล็ดวิชาเล่มนั้นแต่พวกเราไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นเพราะตอนนั้นพวกเราต่างก็ลุ่มหลงเช่นเดียวกันจนกระทั่งวันนั้นเขาบอกว่าในสุดเขาก็บรรลุสิ่งที่เรียกว่าเจตนาเดิมของเคล็ดวิชาจักรวาลก็คือทำลายแล้วสร้างใหม่หากไม่ทำลายก็สร้างใหม่ไม่ได้เย่ไปอีผงะพึมพำอะไรนะ เมื่อหลงเช่สั่นเล็กน้อยร่างกายเขาสั่นสะท้านไปหมดในเคล็ดวิชาจักรวาลบอกว่าจงเดินไปจนสุดทางจึงได้เห็นประตูสวรรค์สิ่งใดก็เดินไปจนสุดทางเล่าอาจเป็นการทำลายวรยุทธ์ของตนเองการตัดเส้นลมปราณของตนเองหรือแม้แต่การปิดชีพตนเอง เย่ไปอีเผยสีหน้าแปลกประหลาดพลางเอ่ยถามพวกเจ้าคิดเช่นนั้นหรือ หลงเช่เพิ่งจะพยักหน้าเย่ไปอีก็หัวเราะลั่นยามที่เขาหัวเราะใบหน้าจะแข็งทื่อไปด้วยหางตายกขึ้นทื่อๆไม่มีร่องรอยของการยิ้มเช่น กันทว่ากลับกระตุกไม่เป็นธรรมชาติเกิดเป็นความเศร้าขึ้นมารางทำลายวรยุทธ์ดับเส้นลมปราณปิดชีพตนเอง <laughs> เรื่องเช่นนี้พวกเจ้ายังอุตส่าห์คิดออกมาได้ หลงเช่บอกด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกตอนนั้นพวกเราเสียสติกันไปหมดทุกคนอารมณ์ร้อนกันง่ายขึ้นทุกขณะโดยเฉพาะหลงเชี่ยนที่เป็นมากที่สุดเขาบอกว่าหากอยากทำการใหญ่สำเร็จต้องมีใจกล้าหาญต้องกล้าเดินบนเส้นทางที่ผู้อื่นนึกไม่ถึงตอนนั้นอีจุ้ยตั้งครรภ์ได้6 เดือนแม้ข้าจะรับผลกระทบจากคัมภีร์มารเล่มนั้นแต่ก็มิได้ถึงขั้นทอดทิ้งภรรยาและลูกจึงถอยออกมาเป็นคนแรกเรื่องนี้เสี่ยงอันตรายมากพวกเขาจึงให้ข้าเป็นผู้รักษากฎเขาสูดลมหายใจเข้าหรือพวกเขาเลือกเวลานั่งล้อมวงหากไม่สำเร็จ ก็ขอสละชีพแต่ไม่มีผู้ใดคาดคิดว่าเมื่อถึงยามนั้นนอกจากหลงเชี่ยนแล้วในตอนสุดท้ายคนอื่นจะพากันได้สติขึ้นมาก่อนเป็นอันตรายโดยไม่ได้นัดหมายเย่ไปอีเอ่ยอย่างเย็นชาคนอื่นฝึกวรยุทธ์ก็เพื่อแค่ตำแหน่งฐานะและความทะเยอทะยานเท่านั้นไม่ได้ทำเพราะต้องการแตกฉานในวรยุทธ์ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงอันตรายถึงเพียงนี้มีแค่หลงเชี่ยนเด็กน้อยคนนั้นที่คลั่งวิชายุทธ์อย่างแท้จริงเรื่องนี้ไม่ได้มีสิ่งใดน่าแปลกใจเลย หลงเช่พยักหน้ากล่าวเขาตัดเส้นลมปราณของตนเองดวงหน้ายังทอยิ้มว่าลมหายใจหยุดนิ่งไปแล้วพวกเรากั้นใจรอไม่รู้ผ่านไปนานเท่าใดกว่าจะเข้าใจว่าที่แท้เขาคิดผิดตอนนี้ถึงได้ตื่นจากฉากความฝันอันยิ่งใหญ่พวกเราทุกคนทั้งที่นั่งและยืนอยู่ต่างสับสนมึนงงไปหมดแม้หลงหูหยินยังไม่เป็นวรยุทธ์แต่ก็เกิดหุบเขาหมอเทวดารักษาคนมานับไม่ถ้วนย่อมไม่ปล่อยให้สามีตายไปทั้งอย่างนั้น นางสงบสติอารมณ์เอาเข็มเงินออกมา18 เล่มฝังไว้ในอกหลงเชี่ยนใช้เวลานานถึง3 ชั่วยามเต็มจึงพอจะรักษาไอร้อนเพียงน้อยนิดในอกเขาไว้ได้แต่ถึงอย่างนั้นลมหายใจก็โรยรินเต็มที่เรานึกว่าเขาจะรอดแล้วแต่เขากลับให้ตื่นขึ้นมาเมื่อเห็นชัดว่าเป็นเพียงซากศพที่มีชีวิตหลงหูหยินน้ำตาอาบหน้าอยู่3 วันสุดท้ายจึงตัดสินใจกลับหุบเขาหมอเทวดาพร้อมทั้งขโมยตำราหยินหยางไปนางไม่เป็นวรยุทธ์การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยอันตรายข้าจึงร่วมเดินทางไปกับนางด้วยนับได้ว่าข้าเป็นคนนำสิ่งนั้นเข้ามาในโลกปุถุชนนี้กับมือ เวินเค่อสิงมองมาทางโจจูซูมเขาเม้มปากก่อนขัดจังหวะหลงเช่เป็นครั้งแรกตำราหยินหยางนั้นช่วยชีวิตคนที่เส้นลมปราณขาดสะบั้นไปแล้วได้จริงหรือโจจูซูได้ยินแล้วก็นิ่งงันไปครู่หนึ่งไม่เงยหน้าขึ้นมาก็สบสายตากับฝ่ายนั้นพอดีเขารู้สึกร้อนผ่าอกแม้แต่ ต้าอูแห่งหนานเจียงยังส่ายหน้าอาการบาดเจ็บที่หมดทางรักษานึกไม่ถึงว่ายังมีคนจำใส่ใจไม่ยอมลืมแทนเขาเหตุใดต้องทำเช่นนั้นด้วยเล่าเขาคิดอย่างงุนงงคนทั่วไปพบเจอกันโดยบังเอิญเป็นเพียงคนต่างที่ต่างถิ่นเฉกเช่นเดียวกันคนคนนั้นจริงใจแน่หรือ ครั้นแล้วก็อดหลบสายตาอีกครั้งไม่ได้รู้สึกว่าสายตาของเวินเค่อสิงที่จับจ้องอยู่บนร่างของตนดังมีแรงกดดันที่ชวนให้ร้อนๆหนาวๆขึ้นมา หลงเช่เค้นหัวเราะตำราแพทย์หนึ่งเล่มเป็นของวิเศษจริงๆหุบเขาหมอเทวดานั้นคือสถานที่ใดกันเล่าแขวนป้ายว่าช่วยรักษาคนยังจะแอบซ่อนเร้นสิ่งใดไว้ได้อีกหรือสิ่งที่เรียกว่าตำราหยินหยางมันก็คือวิชาการปลูกถ่ายเคลื่อนย้ายหากจะรักษาชีพจรของคนผู้หนึ่งก็ต้องใช้หัวใจของคนเป็นๆเท่านั้นต้องเปลี่ยนทันทีที่ควักออกมาเป็นของเศษเสียที่ไหนล่ะโจจูซูถามหลงฮูหยินได้ หลงเจ้งเงียบไปครู่ใหญ่ก็ถอนหายใจและกล่าวธรรมชาติของมนุษย์มักเห็นคุณค่าของคนไกลมากกว่าคนใกล้นางไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงสตรีที่ยอมทรยศสำนักเพื่อสามีของตนเรื่องนี้จะผิดหรือถูกไม่ใช่สิ่งที่คนนอกอย่างพวกเราจะพูดได้หลงเชี่ยนรอดชีวิตหรือเย่ไปอีถามใช่ขอรับหลงเช่ตอบไม่รู้ว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือเคล็ดวิชานั่นแปลกประหลาดจนน่าอัศจรรย์เช่นนั้นจริงๆเพราะเขาไม่เพียงรอดชีวิตเท่านั้นแต่หลังจากฟื้นขึ้นมากำลังภายในก็เพิ่มพูนเมื่อผ่านความเป็นความตายมาก็ประหนึ่งว่าจะเข้าใจคัมภีร์ครึ่งเล่มนั้นอย่างทะลุปรุโปร่งจากนั้นหลงเชี่ยนก็ไปเก็บตัวฝึกฝนให้ทำความเข้าใจเคล็ดวิชาส่วนแรกให้สมบูรณ์โดยแม้แต่ให้โอกาสหลงฮูหยินได้ซบไหล่ร่ำไห้แสดงความยินดีที่เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาเย่ไปอีออกความเห็นว่าไอ้เดรัจฉาน หลงเช่กล่าวต่อไปอีกว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างข้ารู้เพียงผิวเผินเท่านั้นเพราะภรรยากำลังจะคลอดข้าย่อมอยู่เป็นเพื่อนนางตอนที่นางคลอดลูกอันตรายยิ่งหมอยื้อชีวิตพวกนางแม่ลูกมาจากเงื้อมือของพญายมได้สำเร็จแต่หลังจากนั้นร่างกายของนางก็อ่อนแอลงเรื่อยๆข้าอยู่เป็นเพื่อนนางครึ่งปีเต็มสุดท้ายแม้แต่หมอก็ไม่อาจช่วยได้จนในที่สุด ขณะที่เขาเอ่ยบริเวณหางตามีหยดน้ำใสไหลลงมาชายสูงวัยส่ายหน้าช้าๆก่อนเล่าต่อข้าหมดอาลัยตายอยากสหายผู้หนึ่งร่วมเดินทางไปตามหาพวกเขาพร้อมกันกับข้า ตั้งใจว่าแยกทางกันในภายหลังเมื่อกลับไปถึงคลังยุทธจะว่าบังเอิญได้ถูกจังหวะเข้าพอดีก็ไม่อาจทราบถ้ากลับไปก็พบว่าหลงหัวหยินกำลังบาดเจ็บหนักปางตายกลางอกนางมีกระบี่ของหลงเชี่ยนปักอยู่สองมือหลงเชี่ยนเต็มไปด้วยเลือดไม่รู้เสียสติไปแล้วหรือเพิ่งหลุดจากความคลุ้มคลั่งเขายืนมองนางอย่างตกตะลึงสหายของข้าคนนั้นวู่วามไปชั่วขณะชักกระบี่ฟันใส่เขาข้าคิดจะห้ามแต่ก็ไม่ทันการโชคดีที่หลงเชี่ยนกำลังสะเทือนใจไม่มีใจคิดสู้เขาจึงหนีไปตอนนั้นเกล็ดเลี้ยวหลีก็หายไปแล้วหลงหัวหยินใคร่ตายังต่อกุญแจคลังยุทธให้สหายของข้าผู้นั้นเขาคำรามพวกเรารั่นคำสาบานไว้ชาตินี้จะไม่แป้งปลายเรื่องนี้ออกไปแม้แต่คำเดียวไม่ผู้ใดเปิดคลังยุทธนั่นได้อีกเป็นเสียงของเขาหลายคนตรงนั้นต่างก็ไร้คำพูดไปชั่วขณะสักพักโจโจซูจึงเอ่ยถามขึ้นว่าหลังจากหลงเชี่ยนคุ้มคลั่งถูกคนตามล่าจนหลบหนีเข้าไปในหุบเขาภูตผีก็ถูกล้อมโจมตีจนถึงแก่ชีวิตใช่หรือไม่ขอรับหลงเช่ถอนหายใจตอบไปว่าตอนนั้นข้ากลับมายังเคหาสน์หุ่นเชิดแล้วไม่สนใจโลกภายนอกอีกเดาว่าคงเป็นเช่นนั้นกระมัง ตายเสียได้ก็ดีเย่ไปอีหลับตาสองมือกุมด้ามกระบี่ไปอีไว้แน่นเส้นเลือดที่หลังมือปูดออกมาด้ามกระบี่นั้นถูกเขาบีบจนแตกเป็นปุยพองคมกระบี่ปาดฝ่ามือของเขาก่อนจะร่วงหล่นลงบนพื้นเย่ไปอีคล้ายไม่รู้สึกตัว ทวนคำซ้ำแล้วซ้ำอีกตายเสียได้ก็ดี หลังจากพูดจบเขาหมุนตัวเดินออกไปโดยไม่บอกกล่าวเคลื่อนไหวไม่กี่ทีก็แวบหายไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่ต้นจนจบจางเฉิงหลิงฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างพวกเขาต่างคนต่างเงียบก็อดทำใจกล้าอ้าปากถามไถ่ได้ไม่ได้ท่านตาท่านจะทำเช่นไรหลงเช่คุ้นคิดครู่หนึ่งคำหาชายเสื้อโจจูซูพลางเอ่ยเสียงต่ำพ่อหนุ่มทำสิ่งดีสักอย่างเถิดใช้กระบี่ของเจ้าช่วยข้าได้สบายหน่อยเจ้าสารเลวหลงเชี่ยวไม่ให้ข้าตายเวลานี้เขาไปพบยมบาลแล้วข้าก็ไปได้เหมือนกันจะได้ไปคิดบัญชีกับเขาให้เรียบร้อยเจอจูซูยังไม่ทันได้พูดอะไรเวินก็สิงก็เดินเข้าไปประคองร่างของหลงเชี่ยอย่างระมัดระวังยื่นฝ่ามือออกไปแตะหน้าอกของชายสูงวัยเอ่ยด้วยสีหน้าจริงจังและน้อมอย่างหาได้ยาก ข้าจะทำลายเส้นลมปราณของท่านให้ละเอียดในชั่วพริบตาไม่ให้ท่านทรมานผู้โสท่านคิดเห็นเช่นไรหลงเช่หัวเราะลั่นเอาเสียดีเจ้าจะได้สร้างบุญสร้างกุศลลงมือเถิดคำว่ามือของเขาเพิ่งจะดังมือของเพิ่นก็ซื้อบางอยู่ตรงนั้นอย่างนุ่มนวลกระพันออกแรงหลงเช่ยังหัวเราะลั่นเล่าทั่วทั้งร่างกระตุกหนึ่งครั้งรอยยิ้มนั้นประดับอยู่บนใบหน้าเขาไปตลอดกาลจางจึงไม่อยากจะเชื่อเอ่ยเสียง เรียกเสียงแผ่วท่านตา เวินเคอสิงยื่นมือไปปิดตาให้หลงเช่ประคองเขานอนลงลูบหัวจางจึงหลิงกล่าวว่ายายเขาต้องอัปยศอดสูอีกเลยเขาเป็นวีรบุรุษควรตายเยี่ยงวีรบุรุษเขาจะงัดไปก่อนกล่าวเจอจูซูข้าอยากอยู่ต่ออีกสักพักถือเป็นการล่ำลาเขา โจจะซูยันซอสยังลุกขึ้นยืนพลางตอบรับได้สิจากนั้นเขาก็ทำท่าเดินออกไปด้านนอกหากเวินเกอซิงเรียกไว้อาชีวีเจ้าอยู่ด้วยกันกับข้าเถิดรักษาบาดแผลของเจ้าก่อนโจจะซูกล่าวด้วยรอยยิ้มรักษาแผลนี้ได้แล้วรักษาแผลนั้นได้หรือไม่ในเมื่อรักษาไม่ได้ฉะนั้นข้ารีบ ไปดื่มกินเที่ยวเล่นจะคุ้มค่ากว่าเวินเค่อสิงก้มหน้ายิ้มเยาะเอ่ยเสียงเบาถ้าเช่นนั้นอยู่เป็นเพื่อนข้าที่นี่สัก2-3 วันได้หรือไม่โจจูซูชะงักฝีเท้าเงียบไปครู่ใหญ่ก่อนตอบว่าได้สิ จบตอนนะครับขอบคุณครับ